คุณผู้ชมครับเกิดความไม่สงบเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหนองจานนะฮะคุณผู้ชมครับสื่อสารไปยังกัมพูชานะครับพ่อแม่พี่น้องชาวกัมพูชานะครับตอนนี้ทางรัฐบาลของท่านนะฮะได้ใช้ประชาชนของท่านเป็นโล่มนุษย์นะฮะในการเข้ามารื้อลวดหนามต่างๆที่มันเป็นพื้นที่แผ่นดินของไทยนะครับเรามีการวางเขตกั้นอย่างชัดเจนนะฮะแต่ใช้ชาวบ้านมาตะโกนมาด่าทอมารื้อลวดหนามนะครับแล้วก็บอกนี่คือแผ่นดินกัมพูชาแต่จริงๆไม่ใช่นะครับคุณผู้ชมครับซึ่งนี่เป็นเหตุการณ์ล่าสุดความวุ่นวายล่าสุดนะฮะมี3คลิปด้วยกันที่มีการโพสต์ออกมาจาก Army Military Force นะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปที่1กันครับ
ดินนั้นมันเป็นดินของกัมพูชา ดูไหมประชาชนของไทยมึงมีตาไหมสนานของมึงมีตาดูไหมแต่ว่าดินของนี่มันผ่านฐานนี่คือฐานของกัมพูชาทั้งหมด ไม่ใช่ดินของไทยอยู่ทางนู่นประมาณ500 เมตรวิธีนี้เอาทหารมึงมาทำอะไร ทหารสนานของมึงมาทำอะไรอยู่ที่นี่ของแดนที่กัมพูชาเนี่ยประชาชนอยู่กัมพูชาอยู่ทั้งหมดแล้วแต่ว่าแดนที่นี่คือเป็นแดนที่กัมพูชา100%จะมึงเอาทหารมึงตำรวจมึงมาทำ
นี่คือหนึ่งใน3คลิปนะครับที่มีการเผยแพร่กันนะฮะในเพจของ Army Military Force คุณผู้ชมครับก่อนที่ผมจะเปิดอีก2คลิปแล้วว่ามาวิเคราะห์ประเด็นนี้นะฮะเรามีการสอบถามไปที่กองทัพบกแล้วนะฮะมีข้อมูลเพิ่มเติมว่าเหตุการณ์นี้เป็นอย่างไรนะครับแต่ขอแนะนำแขกรับเชิญที่จะมาวิเคราะห์ประเด็นนี้เป็นประเด็นสำคัญและเป็นประเด็นร้อนล่าสุดเลยนะฮะกับเหตุการณ์กัมพูชาของเรานะครับสสบัญชีรายชื่อพรรคเป็นธรรมนะครับท่านกนวีสืบแสงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณทิมครับสวัสดีครับ
ส่วนอีก2ท่านนะครับท่านแรกท่านเป็นหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจนะครับและนอกจากนี้ท่านยังเป็นอดีตผู้ทรงคุณวุฒิสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมและอดีตที่ปรึกษากองทัพภาคที่1นะครับท่านพลเอกรังสี กิติยานทรัพย์นะครับและก็ข้างๆท่านฮะเป็นแอดมินเพจ Thai Armed Force คุณอนาลโยกอสกุลนะครับสวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับขอบคุณทั้ง3 ท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับ
ครับสวัสดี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 ท่านผู้ชมทางบ้านครับสวัสดีครับ
นี่คือเรื่องใหญ่ล่าสุดเกี่ยวกับพื้นที่กัมพูชาไทยณตอนนี้นะฮะเปิดไปแล้ว1คลิปคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะเปิดอีก2คลิปแต่ผมขออนุญาตอัปเดตนิดนึงครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมให้ทีมงานเนี่ยไปเช็ค อีกทีหนึ่ง ว่าจริงหรือไม่นะครับปรากฏว่ารองโฆษกกองทัพบกนะครับท่านพันเอกฤชาสุขสุวานนท์นะครับ มีการพูดคุยโทรศัพท์กับน้องทีมงานของผม บอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นเรื่องจริงนะฮะท่าน เรื่องจริงที่เกิดขึ้นครับโดยเกิดขึ้นตั้งแต่ประมาณช่วงเวลา 15:30 น.ของวันนี้ภายหลังจากที่ทหารไทยของเราได้พยายามที่จะล้อมรั้วลวดหนามเพิ่มเติมนะครับในพื้นที่ของแผ่นดินไทยบริเวณที่ยังไม่มีการล้อมรั้วก่อนหน้านี้นะฮะแต่เราต้องไปล้อมเพิ่มเติม ปรากฏว่าชาวกัมพูชาไม่ยินยอมฮะมีการรวมตัวกันตามที่ปรากฏในคลิป ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ล่าสุดยังตึงเครียดอยู่ใช่ไหมครับทีมงาน ยังชุลมุนอยู่นะฮะอัปเดตอย่างต่อเนื่องนะครับยังชุลมุนเหตุการณ์ยังไม่สงบพร้อมกับย้ำนะครับท่านรองโฆษกบอกว่าการล้อมลวดหนามของฝั่งไทยเป็นการล้อมบนแผ่นดินไทยครับ จะบานปลายมากไปกว่านี้หรือไม่เราคาดหวังว่าจะไม่นะฮะแต่ดูท่าทางนี่คือเป็นการใช้โล่มนุษย์หรือเปล่าเอาอย่างนี้ครับผมขออนุญาต เริ่มต้นที่ทหารก่อนเลยนะฮะอันนี้คือการใช้โล่มนุษย์เข้ามากดดัน ทหารไทยหรือเปล่าท่านฮะ
คือแบบนี้ <coughs> ผมดูเหตุการณ์นี้แล้วนะฮะ
ฮะ
ฮุนเซนต้องการสร้างประเด็น เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจในเรื่องการจะปะทะรอบใหม่ อันเนี้ยผมเป็นทหารเนี่ยผมดูปุ๊บผมดูออกเลยว่า กัมพูชาเตรียมที่จะปะทะเราครั้งใหญ่ในเร็ววันนี้
ท่านฟันธงว่าอย่างนี้เลยเหรอ
ถูกเพราะว่าการทำแบบนี้เนี่ยคุณอย่าลืมว่าหนึ่ง พื้นที่เนี่ยใครก็รู้ว่าเราล่นมาถึง500 เมตร
ฮะ
เขาเอาประชาชนเข้ามาเนี่ยเพื่อที่จะมาก่อกวนทหารไทยเพื่อทำลาย สมาธิของเรา
ครับ
นะผมเรียนเลยฮะผู้นำเหล่าทัพท่านเตรียมกำลังไว้ 100% เลยผมเชื่อว่ากัมพูชาจะเข้าปะทะกับเราเร็ววันนี้ สาเหตุหลักคือฮุนเซนเนี่ยเขาเสียหน้า
ครับ
เพราะเขาทหารตาย 4,000-6,000 คนอาวุธถูกทำลายไปเยอะนะครับเสียงบประมาณไปเยอะแต่ไม่ได้อะไรเลยสักอย่างหนึ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยฮุนเซนต้องเอากลับ
อืม
เพื่อที่จะเรียกร้องคะแนนนิยมของเขากลับมานะวันนี้คือฮุนเซนเนี่ยถ้าเป็นมวยเนี่ยคือหมดลูก
อืม
นะครับเพราะนั้นเนี่ยเขาถึงเอาคนเนี่ยเข้ามาก่อกวนเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อเลยว่า ฮุนเซนกำลังจะเริ่มสงครามใหญ่กับเราอีกในไม่ช้านี้
อันนี้เป็นสัญญาณเตือนจากท่านรังสีบอกว่าให้เตรียมพร้อมเลย
นี่ผมมองมุมทหารเลย
โอเค
การทำแบบนี้คือสร้างประเด็นขึ้นมาเพื่อที่จะเบี่ยงเบนความสนใจเรามาอยู่ตรงนี้
โอเค
แล้วสุดท้ายก็จะ
โอ้
โจมตีเราแบบฉับพลัน เพราะว่าอย่าลืมงานนี้ฮุนเซนเนี่ยสิ่งที่ผมเป็นห่วงเนี่ยคือโดรน 4,000 ลำ
โดรน 4,000 ลำ
นะครับ ครับ PLS PSL 03 นะฮะ
ฮะ
BM 21เนี่ยรถถังเนี่ย ผมคิดว่าไม่คารนามือเรา แต่โดรนเนี่ยน่ากลัว
โดรนสังหารอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
นะ ก็ทั้งโดรนทิ้งระเบิดแล้วก็โดรนคามิกาเซ่
เพิ่งเข้ามา อันนี้น่ากลัวกว่า
น่ากลัวกว่าครับเพราะว่าหนึ่งเนี่ยเรายังไม่เคยเห็นประสิทธิภาพเขาจริงๆนะครับแล้วพูดถึงว่าถ้ามันบินมาหลายทิศหลายทางเนี่ยเราต้องหาวิธีการให้ได้เพราะผมเชื่อว่าฮุนเซนต้องล้างอายเขารอบนี้
โอ้
นะถ้าผมได้ข่าวมาเนี่ยเขาพอดเนี่ยทั้งจุดของที่ทำการทหารเรา
ครับ
นะฮะที่รวมพลทหารเรา
ฮะ
รวมทั้งโรงพยาบาล
ฮะ พื้นที่โรงพยาบาลก็เป็นเป้าหมายของเขาเหรอฮะ
ถูกเพราะเขาผมบอกแล้วไงว่าฮุนเซนรอบเนี้ย เลือดเข้าตานะเหมือนหมาบ้า
เอ้าท่านฮะแล้วที่คุยกัน RBC อะไรพวกนี้คุยกัน
ไม่มีความหมายหรอกครับผมบอกให้เลยว่า
อ้าว
ถ้าเกิดกรณีนี้จริงๆนะ
อ้าว
ว่ากัมพูชาเนี่ยโจมตีเราแบบฉับพลันเนี่ยนะจากเหตุการณ์ที่มันเอาม็อบเข้ามาแบบนี้นะ
โอเค
ถ้ารัฐบาลเนี่ยยังหน่อมแนมอยู่นะท่านผู้ยันบกประกาศกฎอัยศึกทั่วประเทศ
ครับ
แล้วตีโต้ตอบฉับพลันนะ
ครับ
แล้วยึดประเทศสำคัญ นะแล้วถ้ามันโดนมันเอามาทำลายมันพลเรือน
อือฮึ
ทำลายบ่อนปอยเป็ดให้หมดเลยทั้งแนว
อือฮึ
คือวันนี้ไม่มีอะไรจะเสียแล้วผมบอกให้
อือฮึ
นะเพราะแบบนี้ชาวโลกก็รู้ว่ามันเอา ประชาชนมาแล้วก็จะยั่วยุเรา
ฮะ ครับ
ให้เราทำร้ายประชาชนมันซึ่งเป็นแผนตื้นๆ
ฮุนเซนเสียหน้าเขาเลยจะคิดล้างกลับมา ด้วยวิธีนี้โอเค
คุณคิดดูเด้ทหารเขาตาย 4-5 พัน
ครับครับ
ลูกเมียเข้ามาขอมันปล่อยให้อีแรงกินเพราะมันไม่กล้ากู้ศพเพราะการกู้ศพมันจะรู้เขาเรียกว่านับ body count ได้
อือฮึ
ศัพท์ทหารเนี่ยก็คือรู้จำนวนผู้ตายซึ่งมันรับไม่ได้ไง
อือฮึ
สองเนี่ย มันไปโกหกทั้งโลกเอาทูตมาดูเลยทูตเขาก็หัวเราะคือเขาไม่สนใจว่าเขารู้มันโกหกเพราะเขาไปดูมันยิงเซเว่นเรายิงโรงพยาบาลเรา
ครับ อ่าฮะ
ยิงบ้านประชาชนเราเขารู้แล้วว่าไอ้นี่โกหก
ครับ
เพราะจริงๆเราไม่ได้ทำลายที่หมายทางพลเรือนมาเลยนะ
ครับ
เราเล่นกับทหารมันล้วนๆแค่นี้เขาก็ดูออกแล้วครับ
โอเค นี่คือมุมของทหารนะฮะคุณผู้ชมครับแต่ก่อนที่ผมจะไปที่ท่านสสนะฮะไปที่คุณอารโยก่อน
ครับ
หนึ่งในประเด็นที่ทำให้คุณเซนเสียหน้า ก็คือเรื่องของภูมะเขือด้วยป่ะฮะเพราะเป็นคนมีโพสต์ ภาพเกี่ยวกับภูมะเขือ
ก็ด้วยนะครับเพราะว่าภูมะเขือเป็นชัยภูมิที่สำคัญในพื้นที่แล้วก็
อ่าฮะ
เรายึดได้เราสักวันที่2วันที่3อะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยตรงนั้นอ่ะมันก็เป็นประเด็นพอสมควรในการที่กัมพูชาเนี่ยเขาพยายามจะบอกประชาชนของเขาว่าไม่ได้เสียดินแดนอะไรประมาณนี้ไม่ได้เสียพื้นที่
คือก่อนหน้านี้คือชาวกัมพูชา เกือบทั้งประเทศเข้าใจว่าไม่ได้เสียดินแดน
ไม่ได้เสียคือก็คือไม่ได้เสียเลยสามารถยึดได้ทั้ง11จุดอะไรประมาณนี้ที่เราบอกแต่พอนี้มันถ้ามันมีภาพมีคลิปออกมาเรื่อยๆเนี่ยก็มีคนชาวกัมพูชาก็เริ่มตั้งคำถามเหมือนกันว่าที่รัฐบาลพูดเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
อือฮึ
ครับแต่ว่าภูมะเขือเนี่ยมันเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญเพราะว่ามันคือจุดสูงเดียวนอกจากปราสาทพระวิหารนะฮะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า ยึดภูมะเขือได้เนี่ยเท่ากับว่าสามารถแผ่อิทธิพลพูดง่ายๆตรวจการไปได้รอบๆแล้วก็ดูที่วัดแก้วสิกขาคีรีได้ดูตรงถนนที่มาที่ข้างหลังวัดแก้วมาถนนข้างหลังปราสาทพระวิหารได้อะไรประมาณนี้มันก็เป็นพื้นที่ชัยภูมิสำคัญซึ่งพอกัมพูชาเสียไปเนี่ยมันก็มีผลทางการทหารเหมือนกันครับ
แต่ก่อนหน้านี้คือเขาพยายามจะสร้างภาพว่าไม่ได้เสียถูกต้องไหมฮะมีนักข่าวของเขาลงพื้นที่ไปแล้วก็วนภาพเก่าๆอย่างนี้ป่ะฮะ
ใช่ครับใช่ ใช่ ใช่ใช่แม้แต่วันนี้ก็ยังวนอยู่แต่ว่าเริ่มพอเริ่มคลิปฝั่งเรามันเริ่มออกเยอะเนี่ยเขาก็ประชาชนก็เริ่มตั้งคำถามเหมือนกัน
อันนี้ใช่ไหมฮะเป็นหนึ่ง
ฮะอย่าง ใช่
ในภาพที่มีการโพสต์
ใช่ใช่พอดีอันนี้น่าจะวันสองวันนี้เองที่เขาเพิ่งสร้างเสาปูนแต่วันที่ผมไปยังเป็นเสาไม้ไผ่อยู่ฮะ
แต่เป็นธงชาติไทย
แต่เป็นธงชาติไทยใช่มันก็เป็นก็คือแนวสันปันน้ำก็จะสุดตรงธงชาตินั้นพอดีครับ
อ่าฮะ ซึ่งชาวกัมพูชาเขางงมาก
ก็อาจจะเพราะว่าเขามองอยู่ข้างล่างเขาก็เห็นธงชาติไทยมีคนโพสต์เหมือนกันเขาก็ตั้งคำถามอยู่ว่ามันไม่ตรงกับที่รัฐบาลเขาพูดอะไรประมาณนี้
ฉีกหน้ารัฐบาลอีกหนึ่งเรื่อง
ก็อาจจะก็คือแต่ว่าพอพูดไปก็โดนแบนบ้างโดนอะไรบ้างเนี่ยอย่างที่นักข่าวที่มีประเด็นไปฮะตอนนี้นักข่าวโดนปิดสำนักข่าวไปค่อนข้างหลายที่เหมือนกันในกัมพูชา
สิทธิเสรีในการพูดแทบไม่มีเลยนะฮะกัมพูชา
ใช่ก็คือเราอาจจะบ่นๆว่าสื่อไทยค่อนข้างไม่โอเคนะแต่จริงๆเราเนี่ยพูดได้ทุกเรื่องอะกัมพูชาเนี่ยค่อนข้างแย่กว่าเราเยอะด้านเสรีภาพด้านสื่อตอนนี้ก็ยิ่งเขามีอำนาจเบ็ดเสร็จเนี่ยเขาคุมสื่ออะไรมาเนี่ยเขาก็สามารถที่จะ เขาเรียกออกแบบข้อมูลข่าวสารที่จะให้ประชาชนทราบได้แต่ปัญหาก็คือว่าเขาไม่ได้บล็อกโซเชียลมีเดียดังนั้นเนี่ยใครจะโพสต์ก็โพสต์ได้มันก็ยังเป็นช่องว่างนิดหน่อย
โอเคอ่ะเดี๋ยวจะได้พูดคุยเพิ่มเติมในประเด็นนี้นะครับท่านกนวีครับนี่พลเอกรังสีบอกเลยนะ เราต้องเตรียมพร้อมและเชื่อว่าฝั่งกัมพูชาลุยแน่
ครับ ผมว่าการเตรียมพร้อมเรานอกจากการทหารเนี่ยเราต้องเตรียมพร้อมจากการประวัติที่เคยมีมาไอ้สามปราสาทกับหนึ่งพื้นที่เนี่ยกัมพูชาเนี่ยเวลาเขาวางแผนเขาค่อนข้างจะวางเป็นระบบเนาะเขายกระดับเรื่องเกี่ยวกับสามปราสาทกับหนึ่งพื้นที่เนี่ยไปสู่อย่างที่เราเห็นครับขึ้นไปศาลโลกถามไปถึงสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติไปถึงคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเขาวางระบบขึ้นไปอย่างนั้นการที่เรื่องเกี่ยวกับตรงบ้านหนองจางที่เขาวางมันเนี่ยเราจะตอบสนองเขายังไงเราจะตอบสนองการด้านการทหารเพียงอย่างเดียวไหมเราก็จำเป็นต้องตอบสนองด้านการทหารการเรียกร้องทวิภาคีต้องทำไหมต้องทำแต่อย่างหนึ่งก็คือเราจำเป็นต้องมีหลักฐานเชิงประจักษ์ว่าพื้นที่ตรงบ้านหนองจางเนี่ยมันเป็นพื้นที่ของใครอย่างที่ผมกำลังที่ไปทำงานมานะแล้วก็ไปประสานกับคนที่เคยทำงานตรงพื้นที่ตรงนั้นน่ะตั้งแต่สมัยปี
ครับ ครับ ครับ
1976 ถึง 1985 ที่อยู่ในพื้นที่หนองจางเนี่ยก็เอาข้อมูลมาว่าตอนแรกเนี่ยในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นพื้นที่ของถ้าพูดตรงๆก็เขมรเสรีที่เป็นฝ่ายตรงข้ามกับเจ้าศรีหนุมีการวิ่งเข้ามาอยู่ตรงพื้นที่บริเวณตรงนั้นและสร้างพื้นที่ที่บ้านหนองจางเกิดขึ้นเพื่อเป็นการต่อต้านต่อสู้กับทางเจ้าศรีหนุและหลังจากนั้นพอเวียดนามเข้ามาเขมรแดงแตกเนี่ยมันยิ่งเข้ามาล้นเข้ามาภายในคนที่ให้การสนับสนุนทางด้านมนุษยธรรมเนี่ย
ครับ
เราโดนทางองค์การระหว่างประเทศอย่าง UNHCR โดนด่านะครับบอกว่าเฮ้ยคุณไปเอาพื้นที่ตรงนี้แล้วไปให้พวกกัมพูชา